สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้ วันอาทิตย์ครับวันหยุด สิได้พาพี่น้องมารีวิว เครื่องพ่นน้ำหมักเครื่องพ่นยาพ่นหยังนะครับ ที่เราสั่งมาถึง จุดประสงค์ของเราก็คือ ซื้อมาฝากหลานต้นไม้ครับแต่มื้อนี้เราสิเบิ่งวิธีการใช้ของมันอีหลีก็คือเครื่องพ่นยา น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ที่เราซื้อมาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ วิถีบ้านเฮาครับมื้อนี้อยู่ไร่แล้วนะพิบูลเก่าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เลยนะครับ ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่เฮาก็มีกันครับถังครับ ถังผสมน้ำหมักนะครับนี่มาพ่นน้ำหมัก นี่ครับอันนี้ก็เป็น น้ำหมัก จุลินทรีย์ครับ ถังน้ำหมักนี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้ก็เครื่อง เครื่องพ่นนะครับ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เครื่องพ่นยาอย่างดีครับ พันห้าร้อยบาท พันสี่ร้อยเก้าสิบครับแต่รวมค่าส่งเลยกับพันห้าร้อยบาท วันนี้สภาพพี่น้องมารีวิวเบิ่งครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนวิธีการใส่ก็โคตรง่ายครับเปิดนี่ครับเปิดตรงนี้ครับ เครื่องทำงานแบบ นี่มาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ดีแห้งครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ที่บ่เห็นมันเลย จะได้ เห็นบ่เออนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพ่น พ่นได้แห้งพ่นได้ไกลครับ ขอบเขียน นี่กันนะครับ นี่ครับ ลักษณะการพ่นปูน ไกลแห้งครับ พ่นเป็นไฟก็ได้ครับนี่ นี่ครับ กด คอยได้แห้งได้ครับ มามาเบิ่งครับ ถือว่าโอเคครับ มาใส่พี่น้อง นี่ครับ ลมลมสีเหนียวฉีดนี่ครับ ไปเลยนี่มันไฟยังก็ได้ นี่ครับ ไปลมลมยัง นี่ครับ ง่ายครับง่าย มามาเบิ่งครับ นี่ครับ คุณ ถ้าอยากไกลครับคุณ ต้นคุณครับ นี่ถ้าให้เป็นไฟจังซี่ครับหรืออยากให้พุ่งแห้งนี่ครับพุ่งเป็นน้ำก็ได้ นี่ครับพุ่งเป็นไฟ นี่ไปตามลม เห็นได้ง่ายครับ พามาเบิ่งครับนี่ การใช้งาน ทำกันครับ นี่ครับ เครื่อง บางคนว่ามันใส่ได้จริงบ่ พาเบิ่งครับเออ ใส่ได้จริงอยู่ครับนี่ อ่าใส่อยู่ครับ ทุนแรงได้หลายเติบครับพี่น้อง อยากกินฝอยหัวเดียวนี่ใส่ได้ทุกอย่างทั้ง พ่นไกลพ่นใกล้ นี่ครับ ถ้าอยู่ไกลที่ต้นนี้ให้ฝอยก็ได้ พ่นได้นี่ครับ เอามารีวิวให้เบิ่ง การใช้งานก็ง่ายครับ ประหยัด ชาร์จแบตอยู่บ้านหิวมาใส่เลยครับ นี่ครับพี่น้อง พูนครับ ไกลบ่พูน สิบ ยี่สิบเมตรนี่ สิบสองถึงสิบห้าเมตรนี่สบายเลยครับ ฮะ พามารีวิวครับพี่น้อง พามาเบิ่งวิธีการใส่ ถือว่าใส่ง่ายครับ ง่ายสบายคุ้ม นี่ครับ ใส่ สามถึงห้าชั่วโมงนี่สบายเลยครับ ชาร์จไฟหลายๆกับปกติที่มัน บอกมากก็คือ ห้าถึงแปดชั่วโมง แต่เวลาเฮ็ดหลีเฮาเฮ็ดบ่ฮอดปานนั้นดอก พอ สี่ห้าชั่วโมงก็พอแล้วครับเดี๋ยวเพื่อ เอาโอเคครับจะได้ฝากติดตามทางช่อง YouTube ครับ วิถีบ้านเฮาครับเรื่องราวดีๆว่าสิเป็นการหาอยู่หากิน การ เฮ็ดการเกษตร วิธีทางเลือกการเกษตรให้พี่น้องได้เบิ่งครับสวัสดีครับ ครับหลังจากที่ เราทดสอบ ไอ้ เครื่อง พ่นยาหรือว่าเครื่อง ฉีดจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงแล้วครับมาฉีดแล้วก็มื้อนี้พามาเบิ่งต่อเนื่องครับ หลังจากพ่นเสร็จก็พามาเบิ่งนี่ครับ น้ำครับ ระบบน้ำ นี่ครับ ที่ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ ถือว่าไหลแห้งครับ พอหนึ่งนิ้วครับ แล้วก็ปั๊มใช้ซาไปครับ นี่ครับ ไหลโจกเลยครับ หลังจากที่น้ำเต็มถังเนี่ย ถังพัก อันนี้ท่อนะครับหนึ่งนิ้ว ท่อน้ำขึ้นครับ พามาเบิ่งครับนี่ เครื่อง เป็นเครื่องอัตโนมัติครับ เอาใส่ลูกลอยพอน้ำเต็มถังก็สิตัด ถ้ามีแดด มื้อนี้ เบิ่งสภาพบ่ค่อยแดดปานใดครับฟ้ารัวๆนี่ สังเกตก้อนเมฆ ก้อนเมฆบางก็แต่แดดกับพอใช้ได้ครับ นี่ถือว่ามีน้ำ แดด ฟ้าฟ้ารัวๆจังซี่ก็ถือว่า มีน้ำใช้ได้ พามาเบิ่งครับนี่ นี่คือสูบเป็นถังนี่ครับถังผักไว้ เล็ก ใส่ แผงโซลาร์เซลล์ครับ สี่ร้อยยี่สิบวัตต์ หรือใส่สามร้อยยี่สิบวัตต์ก็ได้ครับ แต่นี่เอาเพื่อไว้ก่อน ครับ ถือว่าปั๊ม เฮ็ดงานดีครับใช้ได้ได้น้ำ สมควรครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ สอบถามได้ครับ ห้าพันนิดๆครับ ปั๊มกับ เครื่องสูบ ปั๊มกับแผงครับรวมแล้วห้าพันนิดๆก็ ฝากติดตามครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ โดยผม บอยวิถีบ้านเฮาครับก็สิได้พามา อัปเดตเรื่องการเกษตรเรื่องการหาอยู่หากิน ความเป็นอยู่ของชีวิตบ้านเฮาครับบ้านๆแบบวิถีบ้านเฮานี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ